สองแสน ห้าหมื่น ล้านต่อปีนะครับ จากการที่ประเทศ ประเทศอาเซียนนะครับ จะเปิดประตู สู่การค้าเป็นหนึ่งเดียวภายใต้ชื่อ เอ อี ซี เนี่ย ทำให้ว่าสถานประกอบการเองต้องปรับกลยุทธ์แนวทางการบริหารกิจการในทุกด้าน เพื่อให้สามารถแข่งขันกับตลาดการค้า ที่มีขนาดใหญ่ขึ้นนะครับ แนวทางสำคัญที่สุดประการหนึ่งก็คือการพัฒนาบุคลากรในโรงงานให้มีความรู้ความสามารถที่กว้างขวาง แล้วก็มีทักษะที่เข้มแข็งนะครับ เสื้อผ้าสำเร็จรูปแต่ละประเภทนะครับ มีขั้นตอนการผลิตที่ไม่เหมือนกัน แต่ละประเภทมีการใช้จักรเย็บผ้า และอุปกรณ์ด้านการผลิตที่แตกต่างกันออกไป ทั้งนี้อุปกรณ์สำคัญประการหนึ่งที่จะช่วยทำให้การผลิตง่ายยิ่งขึ้น และสามารถช่วยลดวิธีการทำงาน และลดขั้นตอนการผลิตได้คือ อุปกรณ์เครื่องช่วยเย็บ เท่าที่ทราบอุปกรณ์เครื่องช่วยเย็บมีด้วยกันหลายชนิด หลายประเภท และสถานประกอบการจำนวนไม่น้อย มีความรู้ความเข้าใจน้อยมาก อีกทั้งปัจจุบันโรงงานรับคำสั่งการผลิตสินค้าที่มีความหลากหลายนะครับผม สุดท้าย